ค่ะ มื้อนี้ย้ายต้นกล้าพริกซุปเปอร์ฮอทที่เพาะไปคราวที่แล้วพี่น้อง บางคนว่าคือบ่ใส่กระเบาะแบบนี้ มันต้องบ่เฮ็ดงานซ้ำซ้อน พอดีกระเบาะนี่มันทนความร้อนสูงบ่ได้พี่น้อง แต่มีแบบกระเบาะที่ว่าทนความร้อนสูงได้อยู่ แต่ว่าบ่เฮ็ด เฮ็ดแบบนี้สะดวกกว่า มันสะดวก เลือกต้นกล้าได้ บางคนว่า ทำไมทำงานซ้ำซ้อนพี่ ทำไมไม่เอาเมล็ดพันธุ์ลง คือทางสวนสะดวกแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิลองเพาะเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ เพาะในกระเบาะกระถางแบบนี้ แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ตรงนี้ อันใดสิงอกดีกว่ากัน เดี๋ยวว่างๆ สิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง มื้อรุ่นก่อน อันนี้เฮ็ดอันนี้ออกมาก่อน ย้ายต้นกล้าแบบนี้ก็สะดวกสบาย ชาวญี่ปุ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ชาวญี่ปุ่นเขาก็เพาะต้นกล้าออกมาก่อน เป็นมะเขือเป็นพริกคือกัน อันนี้คือหลักการภูมิปัญญาของชาวญี่ปุ่น แต่ก่อนก็ลองเอาเมล็ดพันธุ์เฮ็ดจั่งซี้ ทีนี้โดยความร้อนเฮาคลุมพลาสติกตรงนี้ ตรงนี้ละลายตัวพี่น้อง ไหม้ กรอบ บ่แม่นไหม้ เว้าผิด